จะไปรับชมรีวิวละครของเรานะครับ ก็ฝากให้ทุกคนมาติดตามช่องนี้กันก่อนเลยครับ ช่องคุณยุ้ย Channel ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆก็มาติดตามช่องนี้ได้เลยครับ ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการ รีวิวละครนะฮะก็ต้องขอบคุณช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยนะครับที่ อยู่กับเรามาโดยตลอดนะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเสาห้า เสาห้าเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ภาพ fitting นักแสดงออกมาแล้วนะ มี จินจินนะ มีโดนัทจันแล้วก็ นักแสดง ช่อง 7อีกหลายๆคนเลย นะฮะแล้วก็ ที่เห็นเนี่ยก็คือนักแสดงเสาห้าทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าคือผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสาห้าเนี่ยจะมาไกลแบบ โอลิเวอร์เป็นผู้จัดนะ แล้วก็มีนักแสดงชุดใหม่อีกคนหนึ่งเข้ามาก็เป็น เมคานะ เมคานี้เป็นใคร อันนี้ผมสืบทราบมาว่าเมคาเนี่ยก็เป็น เขาว่าอะไรอ่ะเป็นตัวหลักเหมือนกันอีกตัวหลักเหมือนกันในเสาห้านะฮะก็คือ ทำตัวเหมือนคนบ้านะคล้ายๆไอแคนอะ คล้ายๆไอแคนแต่ว่า ผมว่าครั้งนี้อาจจะไม่มีเขาว่าอะไรอ่ะไม่มี เป่าแคนก็ได้ไม่มีเป่าแคนหรอกผมว่านะอาจจะมี ปืนก็ได้เป็นปืนที่ผลิตขึ้นมาอะไรสักอย่างแต่ว่าในแคนในเวอร์ชันนั้นน่ะ นะครับเขาก็จะมีปืนแล้วก็ เอาแคนมาเป็นอาวุธได้นะฮะ โอ้ก็จะบอกว่า คือสิ่งที่เปลี่ยนไปของเสาห้าเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนางเอกอะ นางเอกนะครับเป็น ชื่ออะไรชื่อหมอบัว ผมว่าเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ทีหลังแล้วกันหมอบัวแล้วก็ ใครอะกุ้งนี่เป็นพวกนินจานะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวอร์ชั่นเดิมเลยต้องชื่อหมอนุ่นถูกปะแต่นี่ชื่อกุ้ง หมอกุ้งเนี่ยเป็น พวกนินจา หรือว่ามีพวกจาก้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือยังไงนะ แล้วก็ อันนี้ก็มีอันนึง เหมือนว่าจะมีทัพทีมสยามด้วยเหมือนว่าจะเอา ทัพทีมสยามเนี่ยมารีเมคหรือเปล่านะครับเอามารีเมคหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยเพราะว่า ในที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยมีเกี่ยวกับทัพทีมสยามแล้วก็นินจาเอาทั้งสองภาคมารวมกันเลยเหรอ ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่า ให้การตอบรับถือว่าดีเยี่ยมเลยนะฮะเสาร์ 5ภาคนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรอดูนะฮะแล้วก็เอามาพูดถึงกันอีกทีนึงว่า เนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงผมคิดว่าเนี่ย เขาอาจจะเอามาแบบ ปัดฝุ่นใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้พล็อตเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ จะเป็นยังไงก็รอดูเลยกันครับเสาร์ 5กับของนายริเวอร์ฟิล์มวันนี้ไม่มีอะไรพูดมากครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ